วันนี้ วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เราได้มาพร้อมใจกันหล่อพระบรมพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าที่เข้าสู่อายตนะนิพพานองค์แรกๆ ที่เป็นปฐมนั้น จึงเป็นบุญใหญ่ เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น จึงจะมีโอกาสทำได้อย่างนี้ เป็นบุญใหญ่อย่างจะนับจะประมาณมิได้ ให้บังเกิดไปทุกภพทุกชาติ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะเป็นผู้สมบูรณ์ไปด้วยสมบัติทั้งสาม รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ รวมทั้งมีลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน
สาธุ
รูปสมบัติเมื่อบังเกิดขึ้นจะเป็นผู้สมบูรณ์ ได้ลักษณะที่สวยงามแข็งแรง เหมาะสมที่จะสร้างบารมี จะบังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี เกิดในตระกูลที่มีสมบัติคอยรองรับ จะมีจิตใจที่เป็นกุศลธรรมตลอด แสวงหาแต่บุญกุศล ฝักใฝ่ในการสร้างมหาทานบารมี
สาธุ
ทรัพย์สมบัติ มหาสมบัติจะบังเกิดขึ้นอย่างมากมาย ประดุจมหาสมบัติของบรมจักรพรรดิ หรือประดุจของท่านโชติกะเศรษฐี ชฎิลเศรษฐี และท่านเมณฑกะเศรษฐี ที่มีสมบัติที่ตักแล้วไม่รู้จักพร่อง
สาธุ
คุณสมบัติ จะมีคุณสมบัติที่แตกฉานแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว จะได้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชชาธรรมกาย
สาธุ
จะปิดประตูอบาย นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ไม่ไป แต่จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่อาศัย
สาธุ
ระหว่างสร้างบารมีก็จะท่องเที่ยวอยู่สองภูมิ คือมนุษย์และเทวโลก
สาธุ
จะเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพยกย่อง นับถือในทุกหนทุกแห่ง
สาธุ
จะเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะ มีพละมียศและอธิปไตย
สาธุ
คือความเป็นใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ในหมู่มนุษย์หรือในหมู่เทวดาทั้งหลาย
สาธุ
เกิดคราใด ในการสร้างบารมี จะได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะว่าใจผูกพันกับพระบรมพุทธเจ้า ผู้เป็นประมุขแห่งพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลาย
สาธุ
กระแสทานแห่งบุญนี้ จะถึงแก่หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว ที่มีทุกข์ก็จะได้พ้นทุกข์ ที่มีสุขแล้วก็จะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จะทั่วถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง
สาธุ
อ่ะ เพลงเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ภาพทบทวนบุญพิธีหล่อพระบรมพุทธเจ้าฝั่งทิศตะวันออก
เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ มหัศจรรย์พิสุทธิ์ศรี เจดีย์ทองคำเลิศล้ำรุจี พาโลกนี้เข้าถึงธรรมกาย
สีทิศประดิษฐาน พระทรงญาณองค์ต้นสาย ปักหลักวิชชาธรรมกาย ให้เป็นหลักชัยแก่โลกา อัญเชิญบรมพุทธเจ้าสถิตเข้าสีที่สาม สันทั่วทั้งโลกา เป็นเนื้อนาแหล่งนฤพาน
ดินแดนวิเศษล้ำแก้วกายธรรมประดิษฐาน
มงคลนิรันดร์กาลสุขสรานในธรรมา อัญเชิญบรมพุทธเจ้าสถิตเข้าสี่ทิศา ทั่วทั้งโลกาเป็นเนื้อนาแหล่งนฤพาน
วิเศษล้ำแก้วกายธรรมประดิษฐาน
มงคลนิรันดร์กาลสุขสรานในธรรมา มงคลนิรันดร์กาลสุขสรานในธรรมา